โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
เรื่องราวต่อไปนี้จะทำให้เรากลายเป็นคนที่ active และไม่ทำอะไรที่ผัดวันประกันพรุ่งนะคะ ด้วยคำว่ากฎสองนาทีค่ะ น่าจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะ กฎสองนาทีที่ทำให้ไม่มีคำว่าเดี๋ยวค่อยทำอีกต่อไปนะคะ ไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยทำ คำนี้เราได้ยินบ่อยแล้วใช่ไหมคะ น่าจะเป็นคำที่ใครหลายๆคนชอบพูดกันนะคะ และหลายครั้งพอเรามีความคิดว่าเดี๋ยวก็กลายเป็นว่าลืมทำไปค่ะ จนบางครั้งเราก็มีความคิดแบบนี้เข้ามาในหัวเรื่อยๆนะคะ ส่งผลให้งานที่ตอนแรกอาจดูไม่ได้มากมายอะไร กลายเป็นกองภูเขา ดังคำว่าดินพอกหางหมู คำสุภาษิตไทย คำนี้ก็ได้ยินบ่อยใช่ไหมคะ แล้วเรามีวิธีการง่ายๆในแบบไหนบ้าง ที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาคำว่าเดี๋ยวค่อยทำ บทความนี้เขาก็ได้แชร์ และนำเสนอกฎสองนาทีนะคะ ที่จะช่วยทำให้เราไม่เดี๋ยวอีกต่อไปแล้วนะคะ ผู้ที่คิดค้นกฎสองนาทีนี้ก็คือเดวิด อาเรน เขามีอาชีพเป็นที่ปรึกษาด้านการทำงาน และเขาก็โด่งดังในฐานะนักเขียนหนังสือ ที่ชื่อ Getting Things Done ภายในหนังสือก็จะเป็นการรวบรวมวิธีการต่างๆ ที่จะช่วยให้เราจัดการทุกๆอย่างได้อย่างเป็นระบบและก็รวดเร็วขึ้น ซึ่งหนึ่งในวิธีเหล่านั้นก็คือคำว่ากฎสองนาทีค่ะ กฎสองนาทีเป็นอย่างไร ถ้าหากว่ามีงานไหนเข้ามา ให้ลองพิจารณาดูสักนิดว่ามันใช้เวลาทำน้อยกว่าสองนาทีหรือไม่ เช่น ส่งอีเมลหาลูกค้า โทรศัพท์ confirm นัดหมาย จัดโต๊ะทำงาน หรือแม้แต่คุยกับเพื่อนร่วมงาน ถ้าเรามาพิจารณาแล้ว เห็นว่าเป็นงานที่ใช้เวลาไม่เกินสองนาทีในการทำให้เสร็จ ก็รีบทำให้เสร็จในตอนที่นึกขึ้นมาได้ในทันทีเลยนะคะ เพราะการที่เราทำงาน หรือกระทำสิ่งต่างๆ ในตอนที่ยังเป็นเพียงแค่งานเล็กๆอยู่ ก็มีแนวโน้มนะคะ ที่ทำงานนั้นสำเร็จได้มากกว่า การที่เราจะดองงานของเราไปเรื่อยๆ จนจากเดิมที่อาจทำเสร็จใน สอง นาที อาจกลายเป็น สิบ นาที อาจกลายไปจนถึง หนึ่ง ชั่วโมงก็เป็นได้นะคะ และนอกเหนือจากกฎ สอง นาทีแล้ว จะช่วยให้เราสามารถจัดการกับงานเล็กๆได้ เพื่อจบปัญหาดินพอกหางหมูได้แล้ว ก็ยังสามารถนำไปปรับใช้กับงานขนาดใหญ่ๆได้เช่นกันนะคะ ทุกคนคงเคยพบเจอกับโปรเจกต์ขนาดใหญ่สักครั้งในชีวิตนะคะ และก็เกิดความคิดว่าเราไม่รู้จะเริ่มต้นทำจากตรงไหนก่อนดี ส่วนนี้เองค่ะ ที่เราสามารถนำกฎสองนาทีเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหานี้ได้นะคะ โดยการมองลงไปที่โครงสร้างของงาน แล้วก็แบ่งงานนั้นออกเป็นงานย่อยๆ ซึ่งตรงนี้จะช่วยให้เราสามารถหาจุดเริ่มต้นของงานได้ง่ายขึ้นนะคะ ในขณะเดียวกันก็ทำให้เรารู้ว่างานส่วนไหนสามารถทำเสร็จได้ก่อนนั่นเองค่ะ สรุปง่ายๆ กฎสองนาทีเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะช่วยให้เราใช้เป็นเกณฑ์ในการวัดงาน หรือสิ่งต่างๆที่เราต้องจัดการ แต่ทางนี้การจัดงานอย่างเป็นระบบเองก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องเสริมเข้ามา เพื่อให้งานแต่ละงานสามารถทำสำเร็จได้อย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะ ต่อไปเราคงจะไม่เดี่ยวแล้วนะคะ ถ้าเราเห็นว่างานนั้นใช้เวลาไม่น้อยกว่า หรือไม่ถึงสองนาที เราก็นำกฎสองนาทีนี้มาจัดการกับงานนั้นก่อนเลยนะคะ เราจะได้ไม่มีงานมากมายก่ายกองเป็นกองภูเขา และต่อไปเวลาของเราก็จะว่างขึ้นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะ ลองนำกฎสองนาทีนี้ไปปรับกับการทำงาน ไปปรับกับการใช้ชีวิตของเราดูนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ